สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถถัง M แปดแปด เอ หนึ่ง Hercules รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นรถกู้ภัยที่ออกแบบมาเพื่อสนับสนุนการซ่อมแซมและกู้คืนยานพาหนะในสนามรบ โดยถือเป็นยานพาหนะที่น่าเชื่อถือสูงของกองทัพบกสหรัฐอเมริกา เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อน M แปดแปด เอ หนึ่ง Hercules มีลักษณะเด่นคือเกราะที่แข็งแกร่งและโครงสร้างที่มั่นคง พร้อมติดตั้งเครนขนาดใหญ่ระบบรอกและแขนลากที่ด้านหน้าของตัวรถซึ่งช่วยให้สามารถกู้คืนยานพาหนะในสนามรบได้อย่างรวดเร็ว ระบบกันสะเทือนที่พัฒนาใหม่และตีนตะขาบขนาดกว้างยังช่วยให้สามารถเคลื่อนที่ผ่านพื้นที่ขรุขระได้อย่างมั่นคง ภายในได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงการใช้งานเป็นหลัก โดยมีที่นั่งสำหรับลูกเรือ สาม คนอุปกรณ์ควบคุมและระบบสื่อสารถูกจัดวางไว้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย ในด้านสมรรถนะ M แปดแปด เอ หนึ่ง มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล วี สิบสอง รุ่น เอ วี ดี เอส หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบถึงแปด ซี อาร์ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งพันห้าสิบ แรงม้าความเร็วสูงสุดประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้น้ำหนักตัวจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสาม ตัน แต่แรงบิดที่สูงทำให้สามารถลากยานพาหนะหุ้มเกราะหนักได้อย่างสบาย โดยรองรับน้ำหนักการลากสูงสุดถึงกว่า เจ็ดสิบ ตัน ในด้านความปลอดภัยตัวรถได้รับการเสริมเกราะเพื่อปกป้องลูกเรือจากกระสุนเบาและสะเก็ดระเบิด รวมถึงติดตั้งระบบดับเพลิงอัตโนมัติและระบบป้องกัน เอ็น บี ซี นิวเคลียร์ชีวภาพเคมี ทำให้มั่นใจในความปลอดภัยในทุกสภาวะของสนามรบ จุดขายที่โดดเด่นที่สุดของรถคันนี้คือ ความสามารถในการสนับสนุนในสนามรบอย่างแข็งแกร่ง ซึ่งช่วยกู้คืนยานพาหนะที่เสียหายระหว่างการรบอย่างรวดเร็ว และคงไว้ซึ่งความสามารถในการเคลื่อนพลของหน่วยรบ นอกจากนี้ยังมีการอัปเกรดระบบไฮดรอลิกและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเพิ่มความสะดวกในการควบคุมและประสิทธิภาพในการทำงาน แม้จะไม่ได้เปิดเผยราคาจำหน่ายแบบรถทั่วไป แต่มีการประเมินว่าราคาต่อคันอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพและภารกิจที่สามารถทำได้ ถือว่าให้ความคุ้มค่าสูงมาก สรุปคือ M แปดแปด เอ หนึ่ง Hercules ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการพัฒนาให้เป็นยานพาหนะสนับสนุนการรบที่ขาดไม่ได้ ด้วยความสามารถในการลากจูงความทนทานและการควบคุมที่ยอดเยี่ยมทำให้เป็นกำลังสำคัญในการปฏิบัติภารกิจทางทหารในยุคปัจจุบัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ ค่ะ หากคุณต้องการเสียงพากย์ในภาษาไทยจากข้อความนี้ ฉันสามารถช่วยแนะนำวิธีสร้างเสียงโดยใช้เครื่องมือ ที ที เอส ได้ด้วยเช่นกัน